ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
เมกาเชฟกล้าให้แต่สิ่งที่ดี
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น
วันนี้เราจะไปตามหา พ่อให้กับ พี่หยกกันนะครับ เบาะแสคือที่จังหวัดสุพรรณบุรี นามสกุลสิงโตแก้ว
ความหวังของพี่หยกเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แม้จะผิดหวังเรื่องแม่ แต่วันนี้เรื่องพ่อยังคงต้องเดินต่อกับเบาะแสจากจดหมายเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเช่นเคยค่ะ
ป้านีคนไหนรู้จักผู้นำเบี้ยวไหมครับ
ผู้นำเที่ยวเหรอคะ
ผู้นำสันติ
รู้จักสิคะก็คนบ้านเดียวกันดิคะ
อ๋อ หนูจะมาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับ
อ๋อใครผ้าใครจากใครกันลูก
ลูก
ลูกใครลูก
<laughs> ลูก ลูก ลูกสาวจะตามหาคุณพ่อ
ใครล่ะ
แล้วมีเบาะแสว่าอยู่แถวแถวนี้ถนนขุนช้าง
จ้าจ้าจ้า
ก็เลยจะมา จ้า ก็เลยจะมาสอบถามกับผู้นำสันติ
อยากจะรู้ไปหาใครเนี่ย
พ่ออันนี้ไง นามสกุลสิงโตแก้วอ่ะ
โอ้ย
อะไร
สิงโตแก้วอยู่ตรงนี้เอง
เหรอ
ทำไมล่ะหาคนไหน
อุทิศ
อุทิศมันตามอย่างวะ นิดเนี่ยว่ามันอยู่หรือเปล่า ใครหาใคร
ลูกสาวจะตามหาพ่ออ่ะ
อ๋อรู้สึกว่าอุทิศก็จะไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วเหรอลูก
ไม่มีแปลว่าอะไร
เสียแล้วมั้ง
เสียแล้วเหรอ
เออสงสัยอุทิศเนี่ย
เสียแล้วเหรอ
น่าเสียแล้วนะอุทิศเนี่ยแต่อุทิศเนี่ย สิงโตแก้วอยู่นี่ในซอยเนี้ยแต่ไม่มีแล้วมีแต่ลูกหลานเขา
บาย
เดี๋ยวรอพ่อมา
ได้ครับ
เดี๋ยวพ่อเอาเบอร์ให้ครับคน
นามสกุลสิงโตแก้ว
ใช่
ใช่
ก็จะอยู่ทาง
มีมีมีรอพี่ม่องแป๊บ
อุทิศนะครับพี่ อุทิศนะครับ ใช่ไหม
คนคนที่กำลังจะเอาเบอร์ให้เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ชื่ออุทิศนะแต่ได้ได้นามสกุลสิงโต
อ๋อเป็นญาติกัน
นามสกุลนี้
แก้ว
อืม
ไงเพื่อรู้จักอ่ะเพราะว่าน่าจะถ้าแถวเนี้ยก็มีมีเขาแหละ
งานนี้เราได้สจและสทช่วยประสาน หาคนนามสกุลสิงโตแก้ว รอไม่นานอีเต้ยอีจันก็ได้คุยกับญาติของพ่อพี่หยกแล้วล่ะค่ะ
คือเรื่องที่น้องเขาเล่าให้เต้ยฟังเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย เมียเขาคนลำปางชื่อชื่อนวลนวลมณี นามสกุลถนัดหัตถกรรม เป็นคนลำปางอำเภอเมืองครับ แล้วก็มาเจอกันที่จังหวัดสุพรรณ
เจอพวกสิงโตแก้ว
ที่จังหวัดสุพรรณ
แล้วผู้ชายชื่ออะไรรู้ไหมสิงโตแก้วเนี่ย
อุทิศครับผม
โอ้ไอ้ทิศไอ้ทิศมันตายแล้วก็มันก็อยู่นี่แหละ
มีน้องสาวเขาอยู่อีกคนยังมีชีวิตอยู่
เออมีน้องสาว
เป็นน้อง
ไม่ใช่พี่สาวไอ้ทิศมีอยู่คนหนึ่ง
เออเป็นพี่สาว
พี่สาวอุทิศ
เออ
ที่ยัง
อ๋อ
อยู่เนี่ยอยู่ที่เจ้าแม่ทับทิมตรงเนี้ย
อยู่คน เดี๋ยวไปเอาข้อมูลต่อนะ
อีเต้ยอีจันนะครับ
อ่ะอ่ะคุณนั่งเลย
เต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน
ลูกไอ้ทิศไอ้ที่มันมีลูกจริงๆไหม
มี
ผู้หญิงผู้ชาย
ชายมั้ง
เอ่อ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งตอนนี้อายุน่าจะสักประมาณสามเจ็ด อยากตามหาคุณพ่อคุณแม่เงี้ยครับ ชื่อพ่อเนี่ยชื่ออุทิศสิงโตแก้ว
โอ้อุทิศตายไปนานแล้ว
ไม่ใช่ว่าเข้าใจว่าไอ้ตายเนี่ยรู้แหละเขาจะได้เป็นหลักฐานว่าตาย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยแม่เขาเขียนในกระดาษแบบนี้นะ
แต่นี้ว่าใช่จริงไหม
เนี่ยเป็นจดหมายเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
คงจะใช้ละมั้งเพราะว่า เขาไปอยู่นู่นนะจันทบุรี
จันทบุรีอะเหรอแต่ว่าเมียคนเนี้ยเป็นคนลำปางนะแม่
ใช่ เลย
ใช่ เป็นคนลำปางเมื่อวานเต้ยไปตามหาเมียเขาก็คือแม่ของเด็กคนนี้เนี่ยนะ ก็ปรากฏว่าตายแล้วเหมือนกัน
มีลูกตกเก่าไอ้ทิศบ้างไหม
มีรูปของ มีไหม
ไม่มีมีแต่ตอนเด็ก
หรอ
ตอนงานตกงานศพอะไรก็ไม่มี
เพราะมันไม่ได้ถ่ายรูปแล้วมันยังไงกันก็ไม่รู้ต่างคนก็ต่าง แยกย้ายกันไป
อ๋อ
เป็นนั้นจบข่าว
เป็นอันจบข่าวไปเลย
คำตอบชัดเจนแล้วล่ะค่ะ ดูเหมือนอ้อมกอดและคำตอบจากพ่อเราจะนำไปให้พี่หยกไม่ได้ ลูกสาวผู้โดดเดี่ยวจะปวดใจแค่ไหน หากได้ยินคำตอบนี้นะคะ
เธอ
อ๋อเหรอเออเออ
พ่อแม่เขาตายหมดเลยอะ
หืม
พ่อแม่เขาตายหมดเลย พี่หยกอะ
ของใครของหยกอะเหรอ
เออ
ตายแล้วแล้วหมายถึงว่าเสียเสียทั้งทั้งคู่เลยเหรอ
ทั้งพ่อทั้งแม่เลยใช่
แล้วแต่ว่าแต่ว่ายืนยันได้ทั้งหมดเลยใช่ป่ะ
ยืนยันว่าเสียแต่ไม่มีใครยืนยันได้ว่าพี่หยกคือลูกแท้ๆของพวกเขาอะ
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
เนี่ยนะแล้วเอาไงวะเนี่ย ถ้ายังเหลือคนใดคนหนึ่งก็ยังดีแต่นี่ไปหมดไง
อืม แต่ฉันคุยคุยกับไอ้ป้าเขาอยู่ก็คือ เออเป็นป้าของพี่หยกแล้วเนาะก็ไม่รู้ว่าป้าจริงไม่จริงเพราะมันมีแค่ชื่อในจดหมายก็ไม่ยืนยันว่าพ่อตรงนี้เป็นพ่อจริงหรือเปล่าญาติทุกคนยืนยันกันหมดว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าไอ้ พ่ออุทิศเนี่ยมีลูกจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทางป้าเนี่ยก็ก็ยินดีที่จะเจอหลานแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามีหลานอะไรเงี้ย เขาเป็นคนเฝ้าศาลอยู่
แล้วเราจะเป็นคนบอกหรือให้ป้าเขาเป็นคนบอก
เออเธอว่าไงดีป้าเขาบอก
เราบอกแค่แม่ก่อนดีไหมแล้วเราให้ป้าเขาเป็นคนบอกมันจะแรงไหมปะวะ
ไม่แรงหรอกก็ให้ให้เขามาฟังจากปากญาตินะ
โอเค <laughs> เครียดหรือเปล่า
ก็ก็สงสารเขาแหละนิดหน่อย แต่ก็ต้องบอกความจริงเขาแล้วเนาะ
เออเออสุดท้ายมันก็ต้องบอกอยู่ดีอ่ะ
อืม เธอมาหาฉันไหมล่ะเธอมาบอกเขาไหม
อะไรนะ
เธอมาหาไม่ต้องไปเที่ยวไงต่างประเทศอ่ะ แล้วก็มาบอกกับฉัน หัวเราะแห้ง
เรียบร้อยหมดแล้วตั๋วเครื่องบงเครื่องบินอ่ะ
ก็ทิ้งไงทำไม่ได้หรอเพื่อแฟนรายการอ่ะ
ปลายทางความหวังท้ายที่สุดแล้วจดหมาย สามสิบ ปีนำทางเรามาถึงที่ แต่คำตอบกลับไม่เป็นอย่างที่หวัง มากที่สุดอาจเป็นการที่พี่หยกได้รู้ว่า เพราะอะไรพ่อแม่ถึงหายไป และวันนี้ยังมีป้าที่ยินดีต้อนรับหลานสาวคนนี้เสมอนะคะ
พรุ่งนี้พาหลานมาหา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในเมื่อเขากล้าทิ้งหนูก็ถือว่าเขาไม่ได้รักหนู ตั้งแต่นั้นคือหนูมีอคติมาตลอด
น้าเหมือนพ่อเขาเลย ไม่บอกกันว่าเออเนี่ย ลูกเขาแน่นอน
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น